We wanna feel ya in every way. Don't even wonder, it's just a game. We're rocking body to body.
ฝั่งนู้นค่ะ
เท่านั้นแหละ
นี่แหละเขาซักยัง
พักแล้ว
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเตียงเขานิ่มนะแต่ฝุ่นคลักเลยว่ะ
นะ ก็เมื่อกี้ตอนนี้ปั๊บลงไปแล้ว
เออ
ฝุ่นตีเลย
โอ้ อ๋อนี่เปิด
อ่า
โอ้ ย
ไอวิวโอเคแล้วเนี่ย
ติดวิว
ชอบอยู่คอนโดเพราะว่าชอบดูวิว
คือขนาดอยู่คอนโดยังดูแลได้เท่านี้เลยพี่
อ๋อคือดูแลเป็นบ้านไม่ไหวใช่ไหม
ใช่ค่ะอยู่คนเดียวน้องชายก็ไปไปกลับกลับกรุงเทพขอนแก่นอย่างเงี้ย
โอ
นี่ต้อ้งหา
คุณแม่
คน
ก็มาอยู่บ้าน
มาช่วยดูแล
เออต้องหาคนที่ดูแล
ใช่ใช่
งั้นว่ามาซิสเปค
บอกชอบคนที่สบายสบายคุยง่ายคุยรู้เรื่อง
ไม่หรอกเอาจริงๆคือเอาคุยรู้เรื่องมากกว่า
อายุอ่ะ
คนอย่างหนูอะไม่รู้สิพี่ไม่รู้เมื่อไหร่มันจะ
เออ
คลิกกันหรืออะไรส่วนใหญ่มันจะเริ่มจากเพื่อนพอเริ่มจากเพื่อน
คือหนูจะเป็นคนแบบว่าฟุ้งๆ alert alert บ้าวิกลจริตพิสดารยังไง
เขาเรียกอารมณ์ติสอารมณ์ติส
เออ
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 ไม่รู้อ่ะ
ถ้าจะยกตัวอย่างเป็นหน้าตาก่อน
ค่ะ
นึกถึงดาราไทยประมาณใครดี
ดาราไทยเหรออารมณ์แบบ
เคนธีรเดช
พี่ก๊อฟเบญจพล
ณเดชน์คุกิมิยะ
<laughs> วิณเดชน์
อ่า
ตี
สูงไป
AF
อ่า
ตี
ตีก็เพื่อนกันไม่คิด
เออ
โอ้ยมันน่ะคิด <laughs> มันน่ะคิด
เออเนี่ย
ชอบ feel ไหนใช่ไหมอารมณ์แบบพี่เป้สเลอพี่ซันนี่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อเซอร์เซอร์
อันนั้นพี่ อนันดา
เขาก็ยังชัดเจนอยู่เขาชอบพวก
อะไรอย่างเงี้ย
อ่าเซอร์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 
เสื่อ ดูแบบงงไปงงมา
แต่ว่าแต่ ไม่เคยได้แฟนแบบนั้นเลยแต่ชอบอย่างนั้นชอบลุคอย่างนั้น
อ๋อเหรอ
<laughs> ใช่
เอาทำไมอ่ะ
ไม่รู้สิคะ
ไม่ละ
ไม่มีมาจีบหรือว่ามาจีบแล้วเราแบบปรากฏมันไม่ใช่
ด้วยบางคนมีลุคอย่างนี้เข้ามาจีบเราแล้วพอคุยแล้วก็ไม่ใช่
อ่า อ้าว
ก็มี
แสดงว่าชอบลุก
เออตกลงยัง
ชอบ
แต่ว่า
ไงอ่ะ
ลุคแต่ด้วยนิสัยเราไม่รู้ไงคือหนูเราไม่รู้ว่าพี่อนันดาจริงๆเป็นคนนิสัยยังไงพี่เป้จริงๆเป็นคนยังไงพี่
ลุก อ่า
คือเดี๋ยวนะงั้นต้องแยกก่อนคือโดยภาพลักษณ์เนี่ยชอบเซอร์
ซันนี่เป็นคนยังไงคือเราไม่รู้ไง เซอร์เซอร์สบายสบาย
แต่นิสัยล่ะนิสัยชอบยังไง
นิสัยก็คือเราเป็นคนใจร้อน เราเป็นคนแบบ alert อะเราเป็นคนแบบ
เพราะฉะนั้นคือเขาต้องรองรับได้ทุกอย่าง
ใช่เขาต้องเป็นคนใจเย็นหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
นี่ใจเย็น
เย็นมาก
เย็นมากเย็นมากนี่สุดยอดนี่
เย็นจริงๆ ไฟไหม้บ้านเนี่ยค่อยๆเดินออกจากบ้านเลย
ใช่เดินออกมา ร้องไห้โทรหาประกัน
ยากอะไม่มีหรอกไม่มีหรอกใครเป็นแฟนหนูอะ
คือ ใครเข้ามาก็เอาเหอะ
ไม่มีหรอก
เอาโอเคงั้นก็สรุปว่าก็ชอบประมาณนี้แหละเซอร์นิดๆ
เออนี่
อ่า
แต่ว่าใจเย็นหน่อย
ใจเย็นหน่อยอยู่คุย
อ้าวบุกเลยบุกตู้เลยเต้
โอเค
บุกเลย
ดูตู้เสื้อผ้าหน่อย
คือพี่เนี่ยแอบสืบมานะว่าหนูจ๋าเนี่ยเป็นคนที่สะสมบิกินี่เยอะมาก
ครับผม
บิกินี่อยู่ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นเหรอ
วันนี้นี่อะไรนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยคุมทรัพย์เว้ยคุมทรัพย์
กางเกงใน
ไอ้เต้เต้คุมทรัพย์ไอ้เต้เต้
ก็รู้แล้วกางเกงใน ก็ปกติก็เห็นแต่กางเกงนอก
ไอ้เหี้ย
อันนี้
โอ้ย เดี๋ยว เอ๊ะทำไม
ซักก็ยังอ่ะ
มันหวานเนี่ยขอดูตัวนี้สิขอดูไอ้ตัวหวานๆหน่อยสิ
ตัวไหน
หวานๆเมื่อกี้
บิกินี่ใส่นอน
อ๋อตกใจด้วยนี่เกงในว่ะ
อุลตร้าแมนอุลตร้าแมน
เอ้ยจะดีเหรอโอ้ยตาแมน
นี่เป็นกางเกงในแบบ
อันนี้ด้านหลังเนาะด้านก้น
นี่ด้านหน้า
เอ้ยเขาเป็นออกแนวขี้ขู่นะเว้ย
แต่เรียบร้อยนะเรียบร้อยเป็นระเบียบ
ไม่แต่เขาดูติดๆไม่คิดว่าจะขี้ขู่
เรียบๆก็มีพี่
เขาก็มีมุมของเขาอยู่
ขี้ขู่ไปเลยอ่ะ
ขอโทษ
ขี้ขู่ไปเลยอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย
อะไรไม่มีกินี่
โอ้โห
โอ้ใหญ่เหมือนกันนะไซส์ใหญ่เหมือนกันนะ
นี่ตอนอ้วนเหรอ
พี่กอล์ฟมันปรับได้ไม่คือมันปรับได้ไงพี่มันปรับได้มันก็มัดเข้ามามันก็เล็กแล้วเนี่ย
เมื่อไหร่จะใส่อ่ะโทรเรียกด้วยนะโอ้
ใส่กันต่อใส่กันต่ออย่างนี้เลยเหรอ
เป็น
มีชุดนอนไหมชุดนอน
น้องเหม็นน้องเหม็นน้องเหม็นอยู่ไหนน้องเหม็น
เป็นคนชอบใส่เสื้อยืดกางเกงบิกินี่นอน
เหรอเป็นไงนะสมมติว่าจัดมาให้สักชุดซิสักชุดหนึ่งสมมติว่าเป็นเสื้อยืดตัวนี้
เป็นเสื้อยืดอย่างนี้
แล้วบิกินี่
ง่ายๆก็เป็นแบบบิกินี่เนี่ยบิกินี่กางเกงว่ายน้ำ
แล้วก็ใส่แค่นั้นนอนเหรอ
ใช่ใส่แค่นี้
มันสบายไงอยู่คนเดียว
มันสบาย
เหรอ
ซักก็ไม่ต้อง
แต่ต้องใส่กางเกงในนอนกับถุงเท้าเป็นคนต้อง
ใส่ถุงเท้านอน
คือเหมือนตอนเด็กคุณแม่จะชอบใส่ถุงเท้าให้ค่ะ
ใส่ไม่อึดอัดเหรอ
ถ้านอนไม่หลับถ้าไม่ใส่กางเกงในกับไม่ใส่ถุงเท้ากับจะนอนไม่หลับ
จริงเหรอ
จริง
มีชุดเก่งๆไหม
ชุดเซ็กซี่เซ็กซี่
เซ็กซี่เหรอ
เอาแบบว่าเห็นแล้วแบบว่าน้ำลายหยดน้ำลายหยด หยดและย้อยอย่างนี้เลยเว้ยเอาเว้ย
มันเยอะมากค่ะมันก็มีตัวนี้เซ็กซี่
เฮ้ย
เราใส่
เฮ้ย
เดี๋ยว
อะไร
เฮ้ยนี่มันเห็นหน้าเลยนะ
ยังไงอ่ะก็คือต้องเห็นข้างในใส่อย่างเงี้ย
ใช่ก็ใส่เกาะอกข้างในไง
อ๋อทับใส่ทับ
เกาะอกยังไงอ่ะ
เกาะอกสีดำแบบ
อ๋อคาบไป
ใช่ค่ะ
โอ้โหว่าวิวว่าวิวว่าเอาแบบว่าเว้าข้างหน้ามากสุดแค่ไหน นี่เว้าหน้าเว้ยตีเว้าหน้าเว้าหน้า
ไหนไหน
ไหนอ่ะ
เว้าหน้า
เฮ้ย
ก็เว้าหน้าไง
โอ้ใส่อย่างนี้เลยเหรอ
ทำจริง
ไม่แต่มันก็ใส่เข็มกลัดไงพี่
ใส่ชุดนี้เล่นเกมเลยได้ไหม
ไม่โอ้โหจะลึกนะเนี่ย
อะไร
เวลาไปงาน
เลือดกำเดาไหล
เผ็ดไปโดนพริกเมื่อกี้ไง
จริง
เวลาไม่มัน save ได้พี่กอล์ฟเวลาใส่ใช่ไหมแล้วเข็มกลัดกลัดถ้าเป็นใส่
เคยไหมใส่แล้วแบบว่าอุ้ย
ไม่มีเรา save
เหรอแหมเขาก็ save กันเยอะเขาก็หลุดกันนะ
เฮ้ยเธอใส่แล้วรู้สึกไงเธอ
อ๋อฉันเองเนี่ยก็จะบอกว่าสบายเอ้ยอะไรเย็นๆน่ะ ของดีอยู่นู่นของดีอยู่นู่นของดีอยู่นี่ของดีอยู่นี่ไหนไหนบิกินี่บิกินี่
อันนี้คือที่บอกว่าถุงเท้า
โอ้โห เฮ้ยเป็นคนเรียบร้อยเหมือนกันนะ
เออ
หรือว่านั่งพับเมื่อคืนรู้ว่าจะมา
ชอบ นั่งพับมาหลายวันแล้ว <laughs> อันนี้
นี่ไงตีพี่บอกแล้ว
เฮ้ยโอ้โหแล้วข้ามชั้นนี้ได้ไงเนี่ย
ขุมทรัพย์อยู่นี่ชื่นชมว่าเป็นผู้หญิงที่มีอันนี้เขาเรียกอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรยกทรงเหรอ
ใช่ค่ะเสื้อในมีบิกินี่อันนี้
เสื้อชั้นในเขาเซ็กซี่มากนะ
ครับผม
ขออนุญาตก่อนนะฮะนี่คุณผู้ชมเอ้ยนี่เป็นไงเป็นไง
เสื้อแท็กซี่
โอ้โห
เฮ้ยเห็นอย่างนี้แบบโอเคว่า
อันนี้ไม่ค่อยได้ใส่แต่สวยดีเลยซื้อมา
เออจริงจริงจริงเอ้านี่
ไม่ได้ใส่อันนี้ไม่ได้ใส่
นี่และนี่อันนี้ก็เซ็กซี่
อันนี้หนูชอบอันนี้
ทำไมอันนั้นทำไมถึงชอบ
มันเป็นอย่างนี้ค่ะพี่ก๊อฟ
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะฮะ
โอ้ เฮ้ย
มันไม่มีโครงเห็นปะ
โอ้โห
เอ้ย
มันเป็นผ้าแล้วมันแบบ
ใส่บ่อยปะเนี่ย
โอ้โห
แล้วมันใส่สบายพี่ก๊อฟ
เคยใส่ไปถ่ายละครปะ
ไม่เคยบ้าหรอ จูจูโผล่สิคะ
ใส่ไปกองถ่ายบ้างที่
ไม่โอ้ยไม่เอาเอ็กไป
อะไร อ๋อ
โอ้ยไอ้ผู้ชายหน้าด้านใส่ไปก้มหายบ้างสิดูมันขอซึ่งหน้าเลย
ใช
เออขอดูแว่นบ้างขอ
่
อันนี้สะสมแว่นด้วย
ดูแว่น
ใช่ค่ะนี่จะไปโซนแว่นหมดเลยตรงนี้ตรงนี้
ฮะนี่ก็แว่นเหรอ
แว่นค่ะแว่นหมดเลย
โอ้โห
ในนี้ก็จะมี
ตายแล้วทำไมเยอะอย่างเงี้ย
ชอบแบบพี่ก๊อฟผู้หญิงอะ
เจอที่ไหนก็ซื้อเหรอ
ถ้าเห็นดีไซน์สวยๆเราก็จะซื้อกลับมา
ไอ้มีกระเป๋าดูกระเป๋าหน่อย
กระเป๋าเอาทั่วไปไงของผู้หญิง
ทั่วไปผู้หญิงก็เป็นกระเป๋าหนังใช่ชอบหมวกมาก
แต่หมวกก็สิ ทำไมหมวกมันแมนแมนอ่ะ
ชอบใส่หมวกเวลาไปเนี่ยจะเป็นอันนี้หมวก
คือชอบใส่เพราะเราขี้เกียจทำผมป่ะเซอร์ขี้เกียจงี้ใช่ไหม
ด้วยค่ะ
เราไปก็ลองใส่ดูหน่อยว่าเข้ากันไหม
พี่เหรอก็เหมือนไอ้นี่เลยวะชาลีแชปปินเลย
แทบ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 
อันนี้ก็แบบอันนี้ได้มาฟรี
โอ๊ยพอแล้ว
เอาเหรอ
อันนี้ได้มาฟรีไปถ่าย MV มา
ปีแค่
ขอเขา
เขาให้เลย
แน่ใจแน่ใจแน่ใจนิสัยเธอไม่ใช่อย่างนั้นนี่
จริงๆเขาบอกหนู ไม่ใช่เหมือนกับเขารู้ว่าเราแบบ
ชอบขอ
ชอบไม่ได้ เขารู้ว่าเราแบบชอบใส่หมวกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบชื่นชอบเขาก็ให้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเขาก็เลยให้
นี่มันก็แนวคาวบอยป่ะเรียกว่าแนวคาวบอยป่ะ
อันนี้เอมมี่ให้มาค่ะเอมมี่ The Bottom Blue
อ๋
อื
ใช่
ม
อ
ไปถ่าย MV ให้เขาแล้วเขาก็ให้มา
อ๋อเพลงอะไรพระเอก
Sugar Lips ค่ะยังไม่ออกกำลังจะออกเร็วๆ
ชูการ์ลีฟ
โอ
นี้ค่ะ
อ๋อ้ เห็นบอกว่าชอบทำแหวนเองด้วยเหรอไหนครับ
อะไร อ๋อใช่คือหนูจ๋า ขออนุญาตวาง
จ้ะ
หนูไปเรียนทำเครื่องเงินมาค่ะไปเรียน Silver K มาอันนี้ก็ทำเอง
อะไรอ่ะ
คือมันมาเป็นผงเงินละเอียดละเอียดค่ะพี่ก๊อฟเป็นผงแบบผงเหมือนแป้งอะค่ะ
อืม
แล้วปั้นขึ้นมาเป็นแหวนเนี่ยเหรอ
ใช่ปาเป็นผงแล้วเราก็ใส่ส่วนผสมที่มันทำให้มันแข็งอะค่ะแล้วก็ปั้น
ฮะ
ทีละชิ้นแปะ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 จนมันเป็นแหวนแล้วก็ไปอบในความร้อน800กว่า แล้วก็อบเสร็จเอาออกมาว่ามันใช้ได้ไหมถ้าไม่ใช้ไม่ได้ก็แกะปั้นนิดนึงแล้วก็ไปอบใหม่
เฮ้ย
อบเสร็จออกมาแล้วก็ขัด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 ลงยาแนวแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ไอ้ยะ
ชอบไปเรียน
ไอ้ตี
สรุปมันคือเขาเรียกว่าวัสดุอะไรอะ
มันคือ Silver K เป็นเงิน 99.7 จุดประมาณนั้น
เฟี้ยงก็แตกไหม
เดี๋
เอ้ยไม่แต่อย่าทำลาย
ยวทำอะไรของเขาสิ
โอ้สวยสวยสวยสว่
ใช
ไม่ใช่เลยนะ
ยโอ้ ฮะ
ไม่ใช่เลย
ทำไมไม่ใช่ล่ะ
ตีไม่ใช่เลยสเปคของเขา
เออ
ตีไม่ใช่เลยแม้แต่นิด
เออ
อัน
เดียวอ่ะ
จริง
นี้เหมือนกันพี่ก็ชอบใส่สร้อยไหมคะ
ชอบครับ
ทำไม
หนูให้
เฮ้ยบ้าไม่เอาโอ้ยไม่เอา
จริงๆถ้าใส่ได้ให้เอาไปเลย เอ้ยเอาไปเลยเข้า
พูดได้ยังไงมันใส่ได้ให้ไปเลย
เออ
ให้ค่ะให้จริงๆเอาไปเลยค่ะเอาไปเลย
ใส่ได้ดิก็ต้องใส่ได้เลย น้องมีใจ
เออ
มีความสุขตรงนี้
แล้วก็มีอันนี้ตีใส่สร้อยไหม
โอเคโอเคโอเค
อันนี้ตีไหมอันนี้เหมาะกับตีอ่ะ
ถ้าให้ ถ้าใส่ก็เอาถ้าไม่ให้ก็ถ้าไม่ชอบก็เราเก็บไว้
เฮ้ยชอบอยู่แล้วชอบ
ให้
ให้อะไรมึงก็ชอบมาแหละไอเนี่ย
เออเอาหมดอะเราเอาหมดอะโอ้
แล้วเดี๋ยวไปขายที่จตุจักรกัน
ว้าย
ประมาณ120
โอ้ย80ก็หรูแล้ว
อุ้ย จริงเหรอ
เฮ้ยสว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 ย
หยอดแล้วหยอดอีกขายขนมจีบไม่ได้ให้มันรู้ไปพี่ตีช่วงหน้าครับจะจับหนูจ๋าถอดทีละชิ้นละนะโอ้ยเสียเว้ยโอ้